สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวงที่จะพูดให้ฟังก็คือว่าการคบคนเนี่ยมันสำคัญนะ เพราะว่าจะชิบหายหรือจะบรรลัยหรือว่าจะคบแล้วไปได้ดีมันอยู่ที่ว่าเราคบกับใครคบแบบไหน ในที่เนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเจอมาเยอะ เจอเยอะผมได้ยินตั้งแต่วัยเด็กบอกว่าการคบมิตรดี มันก็ทำให้เราไปในทางที่ดีแต่ถ้าหากคบมิตรไม่ดีเรื่องก็อาจจะมาถึงเราผมเคยเห็นนะชีวิตหลายคนผิดพลาดเพราะคบเพื่อน ผิดพลาดเพราะคบเพื่อนเพราะอะไรรู้ไหมในวัยเด็กเนี่ยเราคบได้แต่โตขึ้นเนี่ยเราต้องเลือกนี่คืออะไรเลือกว่าถ้าคบแล้วเนี่ยมันไปในทางที่ดีมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคบแล้วนั้นไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยว
เบียดเบียนเรา
ปัญหามันเกิด
อะไรอย่างเงี้ย
ไอเบียดเบียนเรามันก็ใช่อยู่แต่ปัญหาใหญ่คืออะไรรู้ไหม
พาไปทำกะเล่นการพนันอย่างเงี้ยเหรอ
พา ไปเล่นการพนันพาไปติดคุก
พาไปกินเหล้า
พาไปติดคุกเงี้ยเนี่ยสุดยอดเลยเจอมานะ พากันจะพาไป
พาไป ผิดกฎหมาย
นั่นแหละก็เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตอนวัยเด็กเนี่ย ถ้าคนผิดพลาดอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ควรปล่อยให้ผ่านเลยคืออะไรรู้ไหมเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีมิตร เราก็ไปคนเดียวซะก็จบเรื่องนี่เรื่องจริงนะเพราะอะไรรู้ไหมผมเคยได้ยินเรื่องนี้ตั้งนานแล้วบอกว่าถ้าเราไม่มีมิตรเราก็ไปคนเดียวซะก็จบเรื่องเพราะอะไรเพราะว่า สุดท้ายแล้วอ่ะผมเห็นหลายๆคนอ่ะหมดเนื้อหมดตัวหลายๆคน ไม่มีตังค์เหลือไม่มีเงินเหลือไม่มีเงินติดตัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมิตรเนี่ยแหละ มันพาไปหนึ่งพาไปพนันมั่งพาไปเสพยามั่งพาไปเข้าคุกมั่งไปด้วยกันเนี่ยแหละ มันมีนะ แล้วถามว่าสำคัญก็คือคบคนแบบไหนกลายเป็นอย่างนั้น
บางทียืมเงินไปเล่นการพนัน
เออ แต่ไม่มีใครเขาคบไงพอตอนหลังๆก็เริ่มไม่มีใครเขาคบอะไรใครนี่เรื่องจริงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะปัญหาก็คือการคบคนเนี่ยคบมิตรเนี่ยสำคัญที่สุดพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้นานแล้วนะว่าการคบมิตรเนี่ยมิตรจะพาเราไปบรรลัยแบบไหนให้ถอยออกมาผมเคยได้ยินว่าถ้าไม่มีมิตรดีให้ไปเองคนเดียวเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนกินเหล้าเนี่ยสุดท้ายผลทางสุดท้ายคือเป็นโรคอะไร โรคทางสมองไม่เป็นโรคทางสมองก็เป็นไอ้นี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นสโตรกตายนี่เรื่องจริงเจอมาเยอะ แล้วคนที่แบบว่าพากันไปเล่นพนันอะสุดท้าย ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ติดตามกันไปแล้วต้องไปฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายเพราะอะไรหมดเนื้อหมดตัว
บางทีก็ติดคุก
ใช่ เจอมาเยอะมากเรื่องแบบเนี้ยถึงพยายามเตือน
เสพยาเอยอย่างเงี้ย อืม
ถึงพยายามเตือนใจทุกคนไงว่าพยายามนะถ้ามีมิตรดีอ่ะก็คบไว้แต่ถ้าเกิดว่าคิดว่ามิตรไม่ดีไปคนเดียวเลยดีกว่าสบายใจ
ใช่ไปกับมิตรดีอย่างเช่นอะไรคะ
ก็ไปกับมิตรดีไงมันจะดีกับตัวเราเพราะว่าปัญหาคือมิตรดีเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีปัญหามาก
พาไป ทำดีพาไปทำบุญ
เออ เออ
พาไปไหนอีก
พาไปสร้างบุญพาไปหาความรู้อย่างเงี้ย คือเขาบอกว่าเขา
พาไปทำมาหากิน
ใช่เขาหลอกให้เราพูดจริงๆนะในโลกนี้ผมเคยได้ยินคำหนึ่งครูบาอาจารย์แกสอนเขาหลอกให้เรามีความรู้ดีกว่าหลอกให้เราโง่นะนี่เรื่องจริงถ้าหลอกแล้วหลอกไปในทางที่ดียอมให้เขาหลอกไปเถอะดีกับเรา จริงนะนี่เรื่องจริง
อย่างเช่นแบบว่าเพื่อนหวังดีอยากพาไป ไหว้พระทำบุญ
ก็ดีกับเรา
แต่ว่าไม่บอกว่าจะพาไปไหนอ้าวพอไปถึงที่ไปทำบุญไปไหว้พระ
ก็ดีนะอันนั้นคือหลอกไปในทางที่ดีถ้าหลอกไปในทางที่ไม่ดีทีเดียวเลิกเลยเลิกกันไป
เออ หลอกไปแล้วไปบ่อนอะไรอย่างเงี้ย
หลอกไป
เข้าไปเอามีเงินไหมเอา มาซิอะไรอย่างงี้
ใช่อันนี้เรื่องจริงเจอมาเยอะแล้วปัญหาก็คือว่า มันกลับไม่ได้ถ้าเกิดไปติดแล้วก็กลับไม่ได้แล้วมีปัญหานะนี่เรื่องจริงเอาไปละ
อืม
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 9922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครู รับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะรับทำพิธีขอขมากรรม
ตามนี้ครับและผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ
ขอฝากกด Super Thanks ด้วยนะคะแล้วขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ค่ะกราบขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ